ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็มาใน การเข้าครัวทำอาหารที่บ้านนะครับ ไม่ได้ออกไปไหนวันนี้เป็นวันหยุดวันอาทิตย์ เราก็จะมาทำเมนูกะเพราโบราณ นะครับกะเพราโบราณ เครื่องปรุงก็จะมีตามนี้เลยนะครับกะเพราโบราณ ก็จะมีข่า มีพริก แห้งนะครับพริกสด กระเทียม แล้วก็ใบมะกรูดนะครับ ก็โขลกให้เข้ากันก็จะได้เครื่องแกงแบบนี้นะครับ นี่ครับอันนี้เราโขลกไว้ เผื่อทำคราวหน้าด้วยก็จะดูเยอะหน่อยนะครับ ก็ได้เครื่องแกงแบบนี้เลย แล้วพอได้เรียบร้อยเราก็ตั้งน้ำมันแล้วก็ ใส่ พริกแกงลงไปเลยนะครับ ใส่พริกแกงลงไปเลย ก็ผัด อันนี้ผัดไฟกลางครับผัดไฟกลาง นี่เราก็ได้กะเพราสดมานะครับ กะเพราสดๆเลยนะครับมา เราจะฉีกใบมะกรูด เข้าไปนะครับในผสมในพริกแกง ให้มันหอม ครับ คั่วไปกับพริกแกงลงไปที่เราหั่นไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่หมูลงไปเลย ลงไปผัดนะครับ อันนี้เราใช้เป็นหมู สันนะครับสันใน ก็มันจามไปนิดหน่อย ส่วนหลังบ้านไปด้วยนะครับก็เป็นต้นสมุนไพร ที่ปลูกกันไว้นะครับ ก็มี พริกมีอะไรครับที่ปลูกไว้ ใบมะกรูดแล้วก็เก็บที่หลังบ้านเราเลยครับ เป็นใบมะกรูดใส่ไปนะครับซอสน้ำมันหอยนะครับ ซอสฝาเขียวครับ ก็กะปริมาณเอานะครับ มาชิมรสชาตินะ ใส่ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยครับ แล้วก็ น้ำปลาครับ ใครชอบพริกสดนี่ โรยลูกโดดก็ใส่หนักๆเลยนะครับกะเพรา ใกล้จะ เข้าฤดูหนาวนี่ก็จะหมดแล้วนะครับกะเพรา อาจจะเป็นล็อตสุดท้ายแล้วครับ <laughs> ใส่หนักๆกันไปเลยครับคนที่ชอบกะเพรานี่ ผมเป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่ชอบผัดกะเพรามากๆครับ ทานทีไรก็ อร่อยทุกทีนะครับ ใส่หนักๆกันไปเลยครับ กระทะนี่ดูน้อยไปเลยนะครับ ก็พอใส่แล้วก็ไม่ต้อง ผัดนานนะครับ แล้วก็ปิดไฟได้เลยนะครับ
โอเคครับ
โอเคครับเพื่อนๆ
ก็ฝาก
ผมต้องขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับ
ติดตาม
ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับ
ขอตัวไป ชิมรสชาติ
เจอกัน next video ครับ ขอบคุณครับ